สวัสดีครับ เจ้าชะตาราศีกรกฎนะครับ วันนี้ก็มาดูกันในรอบเดือนกรกฎาคมเนาะฮะนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยนะคนที่เกิดราศีกรกฎนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเกิดวันที่เท่าไหร่เนาะนะครับผมก็จะเกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะฮะไปจนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับผมนะอีกทีนะฮะ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับไปถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับผมและมีดาวจันทร์นะฮะเป็นดาวประจำตัวของคุณนะฮะคนที่เกิดในราศีกรกฎเออนะครับผมมาดูกันว่าวัน นี้นะครับผมนะฮะคนที่เกิดในราศีกรกฎนะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งไปเลยนะครับผมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเออนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเหล่านั้นบ้างนะครับผมไม่ว่าหญิงหรือชายนะมาดูกันเลยนะครับไพ่ใบแรกดูพลังงานก่อนเลยนะครับเป็นอย่างไรบ้างโอ้ยคุณได้เริ่มต้นใหม่ได้จุดเทียนซะสว่างสวัยซะขนาดนี้เออนะครับผมนะฮะไพ่เนี่ยมันมีมันมีทั้งจุดเทียนที่แบบเทียนใกล้จะมอดเนาะกับอันนี้คือจุดเทียนใหม่นั่นแสดงหมายความว่าคุณนะครับผมกำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎเออนะครับผมไพ่ขึ้นมาใบแรกก็ถือว่าส่งเสริมไปที่ทางที่ดีอยู่นะครับผมนะครับมาดูไพ่ใบต่อไปนะครับดูพลังงานไพ่ใบที่สองนะฮะดูซิว่าไพ่ที่สองบ่งบอกว่าอย่างไร โอ้นะครับผมมีการแบ่งปันเนาะเออนะครับผมถือว่าแบ่งปันนะครับในเท่าๆกันนะนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะถือว่า ได้รับการแบ่งปันที่เท่าๆกันไม่ว่าจะเป็นพวก การงานหรืออย่างไรหรือว่าความรักหรืออย่างไรเอามาดูไพ่ต่อไปนะครับเพราะไพ่ซึ่งสองใบผมก็ยังบอกได้ไม่เต็มที่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่ามีการแบ่งปันเท่าๆกันเออนะครับผมแล้วก็จุดเทียนใหม่นะฮะถือว่า ไปในทิศทางที่ดีอยู่เออนะครับผมไพ่สองใบแรกนี่ก็ฮะถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะอ่านะครับผมมาดูสิครับผมมาดูไพ่ ใบที่สามทีนี้ไอ้ใบที่สามนี่หมายถึงอะไรที่อยู่อาศัยการงานของคุณนะครับผมนะฮะทั้งที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็ช่องการงานเลยนะครับช่องใบนี้นะครับมาดูซิเป็นอย่างไรโอ้ยโอ้โหถือทองเบ้อเลยเอาแล้วเอาแล้วนะครับผมนะฮะช่องการงานนี่ถือว่าส่งเสริมไปที่ทางที่ดีเออนะครับผมหรือว่าที่อยู่อาศัยนะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีความสุขครับผมนะฮะถือทองขนาดนี้นะครับผมคุณไม่มีความสุขผมคงจะว่ายังไงแล้วถือว่าการงานของคุณคุณจะไปต่อเติมสินค้าหรือคุณจะไปตกแต่งร้านค้านะครับผมส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีเลยเออนะครับผมนะครับดีอยู่นะฮะไพ่สามใบขึ้นมานี้นะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้สรุปนะฮะเพราะไพ่มันเพิ่งเปิดมานะครับผมนะฮะมาดูซิว่าช่องด้านคนรักคู่ครองล่ะ อ่ามาดูนะครับดูซิว่าคนรักคู่ครองนะครับผมไปในทิศทางไหนสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎเออนะครับผมไพ่สามใบแรกนี้ขึ้นมาถือว่าดูดีอยู่นะครับผมโอ้นะครับผมนะฮะงูพันงูรัดกันสักขนาดนี้ท่านเอ้ยเออนะครับผมไม่ว่าหญิงหรือชายนะอันนี้ดูดูคนที่คิดเขามีคู่นะคนที่ยังไม่มีคู่ได้ดูที่หลังให้นะเรียนอย่างนี้เลยว่าคุณนะครับผมมีความสุขมากนะครับผมนะฮะงูกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันสักขนาดนี้นะครับผมลุ่มหลงมีความสุขอยู่กับคนรักคู่ของของคุณเออนะฮะถือว่าดีอยู่นะครับผมนะฮะไพ่สี่ใบขึ้นมาก็ไปในทิศทางที่ดีทั้งสี่ใบเอาเอาเอานะครับผมมาดูซิว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ความน่าจะเป็นเออหรือว่าบุตรบริวารบุตรบริวารลูกหลานหรือว่าคนที่อยู่ในสังกัดเออนะครับผมมาดูซิโอ้ยนะครับผมอยู่ในการควบคุมดูแลนะครับผมของ บุตรบริวารลูกหลานเออนะครับผมรู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าให้การคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะฮะอาจจะว่าทำอะไรก็ยากสักนิดเพราะว่ามีผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อยู่รอบๆข้างคอยดูแลคุณอยู่นะฮะคอยบังคับคุณอยู่นิดนิดหนึ่งเออนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ได้มีเรื่องเสียหายอะไรนะครับผมไพ่ขึ้นมาถือว่าไปในทิศทางที่ดีอยู่เออนะครับผมมาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเลยใกล้ๆนี่เลยไอ้ไพ่ใบนี้ไพ่อนาคตนะ หมายความว่าไงในเดือนกรกฎาเนี่ยเดือนกรกฎาไปดูดูไกลแล้วดูกรกฎาคมแล้วนี่แหละมาดูที่เป็นอย่างไรโอ้ยคุณมีความสุขกับครอบครัวโอ้โหขึ้นมาสักขนาดนี้คุณเลยนะครับผมเรียนอย่างนี้เลยว่าคนที่เกิดในราศีกรกฎคุณจะมีความสุขกับครอบครัวนะฮะในการงานนี่ถือว่าทำงานกันเป็นทีมเออนะครับผมถือว่าเป็นครอบครัวของจิตวิญญาณเลยนะครับเพราะอะไรว่าเพราะคุณนะครับผมแล้วมีเห็นไหมบุตรบริวารลูกหลานนะฮะอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาถือว่าส่งเสริมไปในทางที่ดีโอ้โหถือว่าดีทีเดียวเชียวนะฮะสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎเออไม่ว่าหญิงหรือชายนะครับไปในทิศทางที่ดีก็ยังไม่ได้สรุปอีกเหมือนเดิม <laughs> นะครับผมไพ่ยังออกมาไม่หมดนะครับเอามาดูซิว่าช่องปัญหาจริงๆคุณมีไหมเออนะครับผมในเดือนกรกฎาเนี่ยมันมีไหมปัญหาหรือมันอะไรยังไงมาดูกันซิไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบนี้คือไพ่ใบปัญหาเนาะมาดูซิ โอ้โหปัญหาของคุณนี่คือปล่อยทุกอย่างไว้ข้างหลังเลยเออนะครับผมทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไงนะฮะไม่ใช่ว่าคุณเป็นอะไรนะเป็นแค่รูปภาพนะมันหมายความว่าคุณนะฮะยอมเสีย สละหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะเกี่ยวกับช่องปัญหานะถือว่าทุกอย่างผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปอ่านะครับผมเริ่มต้นใหม่เออนะครับผมสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎว่าถือว่าไพ่ดีอยู่นะนะครับผมไม่ว่าหญิงหรือชายนะครับผมเอามาดูซิว่าด้านคุณจะมีคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณไหมล่ะเออนะครับผมสำหรับเจ้าชะตานะไม่ว่าหญิงหรือชายนะครับผมมาดูว่าจะเป็นอย่างไรมีไหมผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเออนะครับผมรู้ว่าคุณจะต้องสู้ด้วยตัวเองหรือว่าอย่างไรมาดูกันครับผมอือนะฮะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับผมถึงแม้การเงินนะถึงจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับผมนะฮะแต่ก็มีการช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่นะครับผมสำหรับด้าน การเงินนะครับผมนะฮะถึงจะเป็นแค่เหรียญสิบแค่สามเหรียญแต่ว่ามีการสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีแน่นอนครับผมนะฮะสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎเออนะครับผมก็แปลเป็นทิศทางที่ดีอยู่เนาะนะฮะก็ไม่ได้มีเรื่องเสียหายอะไรเลยนะนี่พูดถึงไพ่เปิดมาไม่มีเรื่องเสียหายเลยนะครับผมอ่ะมาดู สิ่งที่คุณคิดอยู่ในจิตในใจทีนี้มาดูไอ้ในจิตในใจเราเนี่ยนะมันเป็นยังไงมีความรักมีความโลภมีโกรธหลงโกรธเกลียดชังอะไรมาอยู่ที่ไพ่ใบนี้มาดูซิโอ้โห หมายความว่ายังไงไพ่ของคุณนี่คือคุณต้องประคับประคองตัวเองนี่นะฮะต้องใช้ประคับประคองตัวเองใช้ความสามารถตัวเองอย่างสูงเลยนะครับผมเดินเดินพระโดนเดินบนเชือกเส้นเดียวอย่างนี้คุณต้องใช้ ใช้ความพยายามตัวเองอ่ะอืมนะฮะใช้ความสามารถของตัวเองละเออนะครับผมนะฮะสำหรับสิ่งที่คุณขึ้นคุณคิดอยู่ในจิตในใจนะเอาเอายังไม่เป็นไรก็ยังไม่มีไพ่เสียนะครับผมขึ้นมานี่นะเอามาดูไพ่สรุปซิว่าไพ่สรุปจะเป็นยังไงนะสิบใบแรกนี้ก่อนนะเออนะครับผมนะฮะสรุปที่ไพ่สิบใบแรกนี้ก่อนนะครับผมนะฮะ โอ้ มีการติดต่อนะครับผมนะฮะสื่อโซเชียลเออนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ถ้าเกิดจะช่วยเหลืออะไรกับใครเนาะผมก็อยากจะบอกงี้เลยว่าระวังนะฮะมีคนล้วงกระเป๋าข้างหลังคุณอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าใหญ่โตเล็กๆน้อยๆเออนะครับผมมีคนแอบแทงข้างหลังด้วยมีคนแอบ ทำข้างหลังลับหลังคุณนะเออประมาณนั้นนะฮะเวลาคุณจะติดต่องานหรือติดต่ออะไรนะขอให้ระวังนิดนึงสำหรับทางด้าน พูดคุยหรือเจรจานะเออนะครับสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะก็ไม่ได้เชื่อไม่ใช่เรื่องรุนแรงอะไรนะครับผมก็เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเรื่องธรรมดาในการใช้ชีวิตมาดูไพ่ใต้สำรับซิโอ้โหนี่นะครับผมบอกได้เลยว่าคุณนะฮะยึดติดอยู่กับโลกโซเชียลเลยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะติดต่องานติดต่ออะไรก็แล้วแต่นะผมเรียนอย่างนี้เลยว่า ต้องใช้สื่อนะฮะใช้ใช้ใช้สื่อโซเชียลสักนิดมันจะทำให้เราติดต่อธุรกิจการงานได้ดียิ่งขึ้นเออนะครับผมนะฮะประมาณนั้นนะฮะสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎเออนะครับผมนะไพ่ในสิบใบแรกนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ก่อนนะครับผมไพ่สิบใบแรกนี้เนาะนะครับเรียนอย่างนี้เลยว่าคุณนะฮะจะมีความสุขต่อไปนะครับได้เริ่มต้นใหม่นะฮะในงานใหม่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเรื่องการงานก็ดีนะครับผมถือว่าได้เริ่มต้นใหม่และคุณจะได้แบ่งปันในสิ่งที่ดีๆได้เท่าเทียมกับคนอื่น อืมนะครับผมหลังจากที่ ล้มลุกคลุกคลานอะไรมาก็แล้วแต่ละเออประมาณนั้นว่าต่อไปนี่นะฮะคุณจะได้เท่าเทียมกับคนอื่น อ่านะครับผมนะฮะหรือว่าจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่คุณต่อไปแต่ว่าตอนนี้คุณนะฮะกำลังจะได้เท่าเทียมกับคนคนอื่นเขาละเออนะครับผมนะฮะจากที่เรา มีน้อยกว่าเขาต่อไปเราจะมีเท่าๆกับเขาแล้วเออนะครับผมจะเขามีแสนแล้วก็จะมีแสนเหมือนเขาอะมีล้านก็จะมีล้านเหมือนเขาประมาณนั้นเออนะครับผมส่วนเพราะอะไรรู้ว่าทำไมผมถึงพูดอย่างไงก็ดูสิครับการเงินของคุณนี่ในช่องการงานนี่เห็นไหมช่องการงานที่ถือทองขนาดนี้ นะครับผมถือว่าประสบความสำเร็จในการงานนะครับผมแล้วมีอะไรครอบครัวคอยช่วยเหลือนี่เห็นไหมนะครับผมไพ่นะฮะถือว่าครอบครัวคอยช่วยเหลือดูนะครับผมนะฮะส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีถือว่าเป็นลูกรักของเทวดาเลยก็ว่าได้แล้วไอ้คนรักคู่ครองของคุณเป็นไงโอ้โหนี่กอรัดฟัดเหวี่ยงงูรัดพันตัวซะขนาดนี้ผมเรียนอย่างนี้เลยว่ามีความสุขแน่นอนนะครับผมกับคนรักคู่ครองของคุณอาจจะมีปัญหาโดน กักขังไว้บ้างนะฮะอาจจะมีปัญหาโดนควบคุมไว้บ้างนะครับผมเพราะว่าไพ่บ่งบอกว่ามีการควบคุมอยู่นะมัดตาสั่งไว้นี่นะหมายถึงว่ามีการควบคุมดูแลอยู่เออนะครับผมส่วนด้านปัญหาเป็นไงปัญหานี้คือคุณยอมสละปล่อยวางแล้วนะครับผมหมายความว่าไงเรายอมเพื่ออะไรเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปนะครับผมและถามว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือไหมสนับสนุนเป็นอย่างดีนะฮะถึงมันจะเงินน้อยนะครับผมเห็นแค่สามเหรียญสามสิบนะฮะแต่ถือว่าเขาให้การสนับสนุนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าหัวหน้าสายงานถือว่าให้การช่วยเหลือสนับสนุนแล้วคุณเองก็ต้องใช้ความสามารถเพราะว่าคุณอะไรไหมไพ่การเดินเชือกเส้นเดียวเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณจะต้องประคับประคองตัวเองนะฮะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนะครับผมแล้วนะฮะแล้วนี่มีการสื่อสารติดต่อนะครับผมนะฮะใช้สื่อโซเชียลนะฮะเพื่อเป็นการดำเนินการของคุณไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เออนะครับผมแต่ต้องมีการติดต่อกันนะฮะแต่ก็อย่าลืมนะฮะต้องระวังข้างหลังนิดนึงเพราะว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยมันมีการล้วงกระเป๋าอยู่เล็กๆน้อยๆนะฮะก็อาจจะมี เสียบ้างเล็กๆน้อยๆนะเออแต่ก็ว่าแต่ไม่ได้ถึงกับเสียหายอะไรเยอะแยะนิดๆหน่อยๆนะครับผมนั่นมันมันเกี่ยวกับโลกโซเชียลจริงๆนะคุณนะฮะจะเจริญก้าวหน้าต่อไปก็ต้องอาศัยโซเชียลเข้ามาสนับสนุนเออนะครับผมนะฮะสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎเออไปไปทิศทางที่ดีอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ดีนะอันนี้ไพ่สิบใบแรกนะครับผมทีนี้มาดูไพ่ทาโร่ยี่สิบสี่ไหมอ่ะมาดูไพ่ทาโร่ยี่สิบสี่นะครับผมดูว่าไพ่ทาโร่ยี่สิบสี่เนี่ยก็จะว่ายังไงบ้างเออนะครับผมเมื่อกี้นี้เราดูดู oracle ของไทยแล้วเนาะอันนี้เป็นไพ่ oracle ของไทยนะฮะถ้าเกิดเรามาดูของไพ่ทาโร่ยี่สิบสี่ล่ะอ่ามาดูครับไพ่ทาโร่ยี่สิบสี่นี่เขาจะว่าอย่างไรเออนะครับผมสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะฮะ นะครับสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะครับไม่ว่าหญิงหรือชายนะฮะมาดูไพ่ทาโร่ยี่สิบสี่ของต่างประเทศบ้างซิว่าเขาจะว่าอย่างไรนะครับพอไพ่ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีนะฮะขอใช้ไพ่ทาโร่ยี่สิบสี่นิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยพูดได้เต็มปากเต็มคำไงอันนี้ยังบอกว่า มันยังไม่เต็มที่นะอ่ะมาดูมาดูมาดูพลังงานไพ่เลยนะฮะไพ่ใบแรกนี่คือตัวแทนคุณเลยนะถือว่าเป็นตัวแทนคุณนะเจ้าชะตาราศีกรกฎนะไม่ว่าหญิงหรือชายนะมาดูกัน โอ้มีปัญหาต่อ มีปัญหาขัดแย้งเออนะครับผมนะฮะความรู้สึกนี้มันออกมาเลยนะว่าคุณเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งอยู่ในจิตในใจนะไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องสายงานไหมหรือว่ายังไงอ่านะครับผมแต่ว่ามีการแบบว่าเหมือนแบบว่า ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องสายงานเออมันเป็นยังไงแล้วมันถึงมันถูกใจยังไงล่ะอ่านะครับผมยังไม่ถูกใจเกี่ยวกับเรื่องสายงานเอออาจจะมีปัญหา ขัดแย้งด้านความรู้สึกนิดๆเออนะครับผมจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเรื่องเล็กๆนะครับผมเกี่ยวกับการแบ่งปันอะไรสักอย่างนี่แหละแบ่งปันให้เท่าๆกันเนี่ยนะเหมือนเหมือนว่ามีการ ขัดแย้งกันนิดนึงเออนะครับผมมาดูช่องการงานสิการงานเป็นยังไงการงาน โอ้โหนะครับผมเกิดปุบปับฉับพลันซะด้วยสิเออนะครับผมดีแล้วไม่ดีนะถ้าดีก็ถือว่าส่งเสริมมาทิศทางที่ดีนะถ้าไม่ดีมันก็พังลงไปเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องเลวร้ายต่างๆนะแต่ถ้าเรื่องดีนี่มันส่งเสริมปุ๊บขึ้นทีเดียวเลยเหมือนกัน เออนะครับผมแต่ถ้าไม่ดีก็พังลงมาทีเดียวเหมือนกันนะสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะไม่ใช่ว่าไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วจะไม่ดีนะดีอยู่เออนะครับผมแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจะไปในทิศทางใดเออนะครับผมนะฮะมาดูต่อนะครับมาดูต่อเอ๊ะไพ่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยอยากจะออกสักเท่าไหร่นะไพ่นะฮะยังดิ้นไปดิ้นมาอยู่เนาะอ่านะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะครับนะฮะเดี๋ยวผมขอสับนิดนึงนะครับผมไพ่ <coughs> นะครับผมอ่ามาดูมาดูมาดูนะฮะ มาดูทางด้านคนรักคู่ครองเออนะครับผมไพ่ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะหมอก็อย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ไม่ได้สนใจว่ามันจะจัดไพ่สวยหรือไม่สวยนะอ่ามาดูว่าขอให้มันทายแม่นมันจะได้อ่ามาดูช่องคนรักคู่ครองจะเป็นยังไงคนรักคู่ครองโอ้ยนี่เป็นคู่ส่งเสริมเมื่อสิทีนี้เห็นไหมนะฮะถือไม้เท้าสองอันนี่นะฮะถือว่าคุณนะครับผมคู่ของคุณนะฮะและคนรักของคุณนะถือว่าให้การสนับสนุนช่วยเหลือกันดีอยู่เออนะครับผมก็บางคู่นะก็ไม่ใช่ว่าถึงกับทุกคู่นะที่อย่างที่ผมบอกนะฮะเรียนอย่างนี้เลยว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะดูทุกคู่ทุกคนนะครับผมนะฮะก็จะมาดูกันว่าไพ่จะออกมาในทิศทางใดนะครับนะครับมาดูซิว่าเอ๊ะนะฮะสิ่งที่อยู่ในจิตในใจนะครับผมปัญหาของเราเนี่ยมันมีหรือไม่นะครับผมมาดูกันนะครับ <laughs> นี่นะฮะ ถูกเปิดเผยนะเออมีการเปิดเผยเกิดขึ้นนะครับสำหรับเจ้าชะตานะราศีกรกฎนะฮะอ่านะครับผมถ้าดีนี่ก็ส่งเสริมในทางที่ดีถ้าไม่ดีมันก็เปิดเผยออกมาในทางไม่ดีเหมือนกันนะเออนะครับผมไม่ว่าหญิงหรือชายนะครับผมสำหรับเจ้าชะตานะนะฮะมาดูซิว่าไพ่ใบสุดท้ายทีนี้ไพ่สรุปแล้วเออนะครับผมมาดูไพ่ใบสรุปนะครับว่าเป็นอย่างไรโอ้นะครับผมนี่หกไม้เท้าถือว่าคุณประสบความสำเร็จอาจจะมีปัญหายุ่งยากแต่ต้นแต่ปลายจะดีเออนะฮะสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะ <laughs> สำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะครับผมมาดูไพ่ใต้สำรับสินี่เห็นไหมไพ่หนึ่งเหรียญนะครับผมถือว่าส่งเสริมนะครับผมส่งเสริมไปในทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินถ้าเหรียญขึ้นมานี่ถือว่าการเงินส่งเสริมเออนะฮะไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะก็อาจจะไม่สวยสักหน่อยนะครับผมอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเราเน้นความแม่นยำ <laughs> นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะอาจจะมีปัญหาขัดแย้งเนาะนะฮะมีปัญหาขัดแย้งนิดๆนะครับผมนะฮะเกี่ยวกับด้านสายงานเนาะเกี่ยวกับเรื่องการงานของเรานั่นแหละนะฮะอาจจะมีการขัดแย้งอาจจะมีแบบว่าคนที่ เข้ามาทำให้แบบว่าปวดหัวในสายงานเรานี่แหละเออนะครับผมอาจจะ ดูดีเกินไปหรือยังไงเออนะครับผมหรือว่ามันทำให้เรานี่ หงุดหงิดเสียอารมณ์นะครับผมไพ่ The Tower ขึ้นมานี่ ถ้ามันไม่ดีนะพังอ่ะนะฮะเรื่องไม่ดีพังแต่ถ้าเรื่องดีนี่มันก็ส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีแบบว่าปุบปับฉับพลันเหมือนกันว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่แบบว่า ปัจจุบันทันด่วนเออนะครับผมนะฮะแต่ไพ่มันส่งเสริมมาแล้วเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีครับทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไพ่ใบต่อไปนี่คืออะไรไพ่คู่อืมนะฮะถือสองไม้เท้านั่นหมายความว่าคู่นะครับผมนะฮะส่งเสริมกันด้วยดีนะครับทางด้านคู่ครองเนาะเพราะเป็นช่องคนรักคู่ครองนะฮะถือว่าส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีนะครับผมแล้วไง ปัญหาต่างๆแก้ไขไปได้ด้วยดีเพราะ The Star ขึ้นมาเออนะฮะคุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและคนจะรู้จักคุณมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้าชะตานะอ่านะฮะระหกไม้เท้านี่บ่งบอกเลยว่าเฮ้ยประสบความสำเร็จนะครับผมนี่ไปคว้าชัยชนะมาแล้วนะอ่านะฮะสำหรับเจ้าชะตานะครับผมราศีกรกฎนะไม่ว่าหญิงหรือชายนะไปในทิศทางที่ดีอยู่เออนะครับผมไม่ใช่ว่าไปในทางไม่ดีนะเออนะฮะและไพ่ใต้สำรับนี่บ่งบอกเลยว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ นะฮะนะได้เริ่มต้นงานเรื่องเงินถือว่าไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับผมแต่ว่าคุณได้เงินมาเนี่ยคุณก็ใช้เงินเก่งนะสำหรับเจ้าชะตานะเออนะฮะต้องรู้จักประหยัดใช้เงินนะถ้าเกิดเราใช้เงินไม่ ไม่บยะบัญญังเนี่ยหมดเหมือนกันเออหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะในเดือนกรกฎาคมนี้นะถือว่าเอาเป็นว่ามีเงินเข้ามาให้คุณได้ใช้ก็ถือว่ามีเงินแน่ๆ <laughs> นะครับผมก็จะประมาณนั้นเนาะสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎเนาะเออนะครับผมสำหรับคนที่ มีคู่นะเออนะครับผมจะถามเลยนะสรุปเลยนะการงานนะฮะถือว่าเกิดปัจจุบันทันด่วนนะฮะปุบปับฉับพลันเลยนะฮะดีก็ส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเกิดมีเรื่องที่ไม่ดีทุกอย่างจบพังลงไปเลยนะครับผมนะฮะคนที่คิดดีพูดดีทำดีรับรองว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนสำหรับเจ้าชะตานะครับผมด้านคนรักล่ะการงานนะฮะคนรักเป็นไงคนรักถือว่าดีนะครับผมการงานการเงินความรักสุขภาพถือว่าดีครับผมทางด้านสุขภาพเองคุณก็ไม่เป็นไรนะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรถือว่าปกติเออนะครับผมแต่ว่าจะมีปัญหาขัดแย้งกับสายงานนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีปัญหากับ คนรอบๆข้างอืมก็ไม่มีอะไรรุนแรงมากหรอกเล็กๆน้อยๆเออนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะอันนี้คนที่มีคู่นะเออนะครับผมทีนี้มาดูคนที่ไม่มีคู่บางทีคนที่ไม่มีคู่มันจะเป็นยังไงอ่านะครับผมเราก็ดูแล้วคนที่มีคู่เนี่ยนะถือว่าไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับผมก็จะมีปัญหาบ้างธรรมดาเนาะคนคนเรานะฮะการทำงานเนาะมันก็จะต้องมีบ้างดีและไม่ดีผสมผสานกันไปก็ไม่มีใครว่าจะดีซะทุกอย่างและก็จะไม่มีใครที่ว่าจะไม่ดีไปซะทุกอย่างเลยนะครับผมมันก็จะเป็นไปตาม ครรลองคองธรรมของมันนะฮะสำหรับทางด้านการงานการเงินความรักสุขภาพเออนะครับผมนะฮะด้านโชคลาภก็ถือว่า ก็ดีอยู่นะครับผมแต่ก็ถือว่ายังไม่เฮงๆปังๆสักเท่าไหร่นะสำหรับทางด้านโชคลาภสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้นะถือว่ายังไม่ค่อยเฮงๆปังๆสักเท่าไหร่เกี่ยวกับด้านโชคลาภนะแต่ก็ไม่ได้อดอยากปากแห้งนะฮะถึงกับขนาดแบบว่าเฮ้ยโอ้เราชีวิตแย่ขนาดนั้นก็ไม่ใช่ขนาดนั้นอันนี้นี่มาดูทางด้านคนที่เขา ยังไม่มีคู่อ่านะครับผมทีนี้มาดูที่คนที่ไม่มีคู่เนี่ยก็จะได้มีคู่เขาบ้างไหมล่ะเออนะครับผมคือประเภทเลยว่าคนที่ยังแบบว่า คุยคุยหายหายเออนะครับผมไม่มีสถานะอะไรพวกนี้นะฮะยังไม่มีสถานะคุยคุยหายโทรไปก็ไม่รับสายไลน์ไปมันก็ไม่อ่านอีก <laughs> นะฮะชีวิตโอ้ยมาดูซิเอามาดูตัวแทนคุณเลยนะไพ่ใบนี้นะถือว่าเป็นตัวแทนคุณนะครับผมตัวนี้โอ้โห ไพ่กรกฎเอ้ยกรกฎนะฮะนะฮะนี่ขึ้นมาเลยว่าเด็กถือถ้วยนะฮะปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณซะแล้วคนที่โสดอยู่ <laughs> ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะเดี๋ยวมาดูซิว่า พลังงานไพ่ใบที่สองคนที่คุยอยู่ด้วยไอ้คนที่คุณคุยอยู่ด้วยนี่นะไม่ว่าหญิงหรือชายหรือเพศสภาพไหนนะหญิงรักหญิงชายรักชายเนี่ยดูให้ทีเดียวเลยนะครับผมดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณแล้วเขามีความรู้สึกยังไงกับคุณ โอ้โหก็มีตัวเลือกหลายทางซะด้วย <laughs> คนที่ยังโสดอยู่นะเออนะครับผมไอ้คนที่มีคู่ดูไปแล้วทีนี้มาดูคนที่โสดอยู่ทีนี้ไอ้คนที่คุยอยู่ด้วยเนี่ยนะเขาเป็นยังไงรู้ไหม มีทางเลือกหลายทางอยู่เออนะครับผมนะฮะไม่ได้ว่ายุยงเลยนะ <laughs> คุยกันคุยกันต่อไปนั่นแหละแต่ผมเรียนอย่างนี้เลยว่าเขามีทางเลือกอยู่มีทางเลือกหลายทางเลยเนี่ยเออมี แต่ว่าไอ้ทางเลือกนี่นะผมก็บอกให้เลยนะว่าไอ้คนที่คุยอยู่ด้วยเนี่ยนะ ยังไงดีอะถ้าเขาเลือกไม่ดีก็ถือว่าล่มเหมือนกันนะอ่าเพราะมันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในในในถ้วยนี่นะนะมีทั้งงูมีทั้งแหวนมีทั้งปีศาจอะไรอยู่ในนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเขากำลังเลือกอยู่ว่าไม่รู้ว่าจะเลือกใครนะจะเลือกคุณหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะเจ้าชะตาราศีกรกฎเออนะแต่ก็ยังไม่เป็นไรมาดูมาดูมาดูความน่าจะเป็นเลยละกันเออนะครับผมนะให้ที่มันคุยคุยหายหายอยู่เนี่ยเป็นไง โอ้โหเดทจบ ไพ่เดทขึ้นมานี่หมายความว่าไงจบนะจบนี่ไม่ใช่ว่าจบหมายเสียชีวิตนะไม่ใช่อย่างนั้นนะผมหมายความว่า ไอ้ที่พูดคุยอยู่เนี่ยที่คุณมีความหวังกับเขาอยู่เนี่ยจบนะเออนะครับผมจบนะฮะแต่ว่าเริ่มต้นใหม่ทีนี้เริ่มต้นใหม่จะเป็นยังไงเรามาดูไพ่สรุปเลย <laughs> มาดูที่สรุปมันจะเป็นยังไงสรุปโอ้โห วงล้อจักรวาล Wheel of Fortune นะครับผมไปในทิศทางที่ดีเรียนอย่างนี้เลย ไม่ต้องเสียเวลากันสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะครับผมโอ้โหแล้วไพ่ใต้สำรับส่งเสริมมีตั้งหาก <laughs> สิบถ้วยถือว่าดีอยู่นะครับผมพูดอย่างนี้เลยขอเรียนอย่างนี้เลยว่าคนที่ยังไม่มีคู่อ่านะฮะที่คุยคุยหายนะต่อไปนะครับผมในเดือนกรกฎาคมนี่นะ คุณรอด รอดยากซะแล้ว <laughs> สงสัยนะครับผมเพราะอะไรไหมคุณจะได้คู่ก็คราวนี้แหละเออสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะเออนะครับผมที่คุยคุยหายหายอยู่นะต่อไปไม่คุยคุยคุยหายแล้วนะต่อไปนี่คือจะว่า จะมั่นคงขึ้นล่ะเอาเป็นว่านะครับผมจากที่เคยแบบว่ายังไม่แน่ใจเออมีตัวเลือกหลายทางเนาะทั้งคุณด้วยทั้งเขาด้วยแหละเออนะครับผมนะฮะคนที่คุยอยู่ด้วยเนี่ยนะมีทางออกทางเลือกกันอยู่แต่ผมเรียนอย่างนี้เลยว่า ไม่รอดแล้วคราวนี้ <laughs> นะครับผมคุณจะสุขสมหวังดังใจหมายแล้วแหละสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะอ่านะครับผมนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ก็ถือว่าส่งเสริมไปที่ทิศทางที่ดีสำหรับเจ้าชะตาเนาะนะครับผมก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีอยู่เออนะครับผมนี่ก็ถือว่าก็ใช้เวลาไปโอ้ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนาทีแล้วเนาะยังไงก็ ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมหรือว่ายังไง ดูเพิ่มอีกหน่อยอ่ะดูเพิ่มอีกนิดดูเพิ่มอีกนิดอ่ะเดี๋ยวว่าจะมันจะน้อยไปนะเอาเป็นว่าดูพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างสิอ่ะมาดูพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะว่ายังไงสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎ <laughs> นะครับผมนะฮะดูซิว่า พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะว่ายังไงนะฮะอันนี้เป็นไพ่ภพภูมินะครับไพ่ภพภูมิเนี่ยครับจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนๆเลยนะครับนะฮะมาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการอยากจะบอกอะไรอยากจะเพิ่มเติมเสริมอะไรนะครับผมอ่ะมาดูซิว่าพลังงานพลังงานไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นอย่างไรโอ้ยนะครับผมพลังงานไพ่พญานาคขึ้นมานะฮะหมายความว่าอะไรจำศีลเออนะครับผมช่วงนี้รู้สึกว่าขอให้เราเนี่ยฮะใช้สตินะครับผมอยู่ในความสงบนะฮะนะฮะใช้ความ อย่าใช้อารมณ์มากกว่าความรู้สึกอะบางทีเราไปใช้อารมณ์ความรู้แทนความรู้สึกมันก็เลยจะโกรธโกรธเกลียดเกลียดชังชังกันเกิดขึ้นนะฮะดังนั้นแล้วนะครับผมขอให้เราใช้สติใช้ปัญญานิดหนึ่งนะครับผมนะฮะไพ่ก็ไม่มีอะไรนะฮะประมาณนี้หนึ่งนะครับผมมาดูไพ่พลังงานไพ่ใบที่สองสิพลังงานไพ่ใบที่สองนี่ว่าอย่างไรล่ะ โอ้โหท้าวฮีรันพาราณาศูนย์นะฮะหมายความว่าไงคุณถูกปลดปล่อยเออนะครับผมนะฮะสำหรับเจ้าชะตานะราศีกรกฎนะเออนะครับผมคุณถูกปลดปล่อยแล้วนะฮะถือว่าอะไรรู้ไหมเรื่องต่างๆที่มัน ค่อนข้างแย่ๆหลายๆปีหลายๆเดือนที่ผ่านมานะข่าวนี่คุณแบบถูกปลดปล่อยนะฮะจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออนะครับผมนะฮะบ่งบอกไปในทิศทางที่ดีอยู่นะฮะสำหรับเจ้าชะตานะมาดูพลังงานไพ่ใบที่สามสิเอ้ยนะครับผมมาดูพลังงานไพ่ใบที่สามคุณจะว่ายังไง โอ้โหตัดประสูติทีนี้หมายถึงอะไรนี่นะฮะประสูติได้หมายถึง เป็นสมัยถ้าเกิดเราเป็นคนพุทธเนี่ยเราจะรู้เลยว่าภาพนี้นะฮะคือภาพประสูติคือพุทธองค์นะฮะประสูติออกจากครรภ์มารดาเนาะเท่ากับเราเกิดใหม่เออสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎเออ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับผมนะฮะมาดูไพ่ใบที่สี่นะฮะเป็นไพ่ใบสรุปนะครับใบนี้นะฮะใบสรุปสรุปว่ายังไงไพ่ออกมา โอ้โหนะครับผมมีเสน่ห์นะครับผมกับเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันเออนะครับผมคุณนะสำหรับเจ้าชะตานะครับผมนะฮะถือว่านารีผลขึ้นมานี่นะฮะส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีเลยนะครับผมทุกอย่างไปในทางที่ดีสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนะฮะบ่งบอกเลยว่า คุณนะครับผม คือไม่มีไพ่เสียเอาเป็นว่านะฮะคุณถูกปลดปล่อยนะคุณได้กำเนิดเกิดใหม่คุณได้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมมีสติมีปัญญามีความรู้มีความสามารถและมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแม้แต่เพศเดียวกันก็ยังมีเสน่ห์กับ เขาเหล่านั้นเออนะครับผมไม่ว่าหญิงหรือชายนะไปในทิศทางที่ดีเอาเป็นว่าไม่มีเรื่องเลวร้ายหรือว่าเรื่องที่แบบว่า โหดร้ายอะไรพวกเนี้ยนะครับผมถือว่าไปในทางที่ดีผมก็ ถือว่าส่งเสริมไปในทางที่ดีถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรเงี้ยผมก็จะช่วยแนะนำให้แต่อันมันไม่มีปัญหานะฮะสำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้แหละเออนะครับผมอ่ะนี่ก็ถือว่าใช้เวลาไป ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นาทีแล้วเนาะก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะครับผมยังไงก็ ขอให้ท่านนะฮะมีแต่ความสุขความเจริญนะเออนะครับผมยังไงก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะท่านนะเออนะฮะยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะกดกระดิ่งนะฮะมันมีกระดิ่งอยู่ขวามือนะกดติดตามไว้นะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพ่อหมอแล้วก็จะได้ดู คลิปต่อๆไปว่าเออคนที่เกิดในราศีนี้จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือจะเป็นยังไงนะฮะมีแก้ปัญหาตรงไหนไหมหรือว่าส่งเสริมอะไรนะฮะก็ช่วยกันดูดูกันต่อไปนะครับผมยังไงวันนี้ ขอให้ท่าน มีความสุข นะครับผมคิดอะไรสมดังใจปรารถนานะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีความสุขครับสวัสดีครับ